สาเหตุคอมช้า Windows ช้า ใช้งานแล้วติดติดขัดๆมีอะไรบ้าง วันนี้ Team Life จะมาแนะนำสาเหตุหลักๆที่เกิดขึ้นแล้วพร้อมวิธีแก้ไขปัญหานะครับว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์การใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆแล้วก็ข่าวสารทางด้านไอทีเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะผมก็ขอฝากสองช่องทางในการรับชมวิดีโอนะเพื่อทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับอ่ะเราพูดถึง trick วันนี้ครับผม trick วันนี้ก็จะเป็น trick เกี่ยวกับความรู้การใช้งานคอมพิวเตอร์เนาะวันนี้ผมจะมาพูดถึงสาเหตุปัญหาคอมช้าหรือว่า Windows เสียหายนะครับผมว่าสาเหตุปัญหาคอมช้าเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างนะผมปัญหาแรกเนาะปัญหาแรกปัญหานี้เป็นปัญหา basic ที่ทุกคนต้องเจอเนาะเวลาเราใช้งาน Windows ไปหรือว่าแม้กระทั่ง Android iOS เนี่ยก็จะมีไฟล์ขยะเพิ่มมากขึ้นนะผมเวลาเราใช้งานไปเนาะแบบ ใช้งานไปปีสองปีเนี่ยมีแน่นอนไฟล์ขยะสิ่งเหล่านี้มันจะไปทำให้ฮาร์ดดิสก์มันทำงานหนักทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยช้ามากยิ่งขึ้นเนาะไฟล์ Windows มีปัญหาไฟล์ Windows มีปัญหาสาเหตุไฟล์ Windows มีปัญหาเนี่ยเราอาจจะเผลอไปลบพวกไฟล์ Windows ที่อยู่ใน browse ที่อยู่ในไดรฟ์ C ไดรฟ์อะไรต่างๆที่เราลง Windows ไว้เนาะหรือว่ากระทั่งเป็นเราอาจจะอัปเดต Windows ไม่สำเร็จเนี่ยทำให้ไฟล์ Windows เนี่ยทำให้ Windows เนี่ยมันทำงานได้ผิดปกตินะผมเราอาจจะต้อง ลง Windows ใหม่หรือว่าอาจจะต้อง Restore กลับไปที่ Windows เวอร์ชันก่อนเนาะทำให้เราต้องเสียเวลาในส่วนนี้ไปนะผมสำหรับปัญหาที่สองเนาะต่อมาไวรัสนะผมไวรัสตัวเนี้ยไวรัสมาแน่นอนนะผมไวรัสมาแน่นอนก็คือปัญหาหลักเลยสมมติเราลงเราไปเข้าเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยงไปเผลอไปเผลอกดลิงก์ที่มาจาก Email แปลกปลอม phishing พวกเนี้ยหรือว่าจะเป็นลงเกมลงโปรแกรมเถื่อนต่างๆเนี่ยพวกเนี้ย มีไวรัสแน่นอนนะผมซึ่งเราเนี้ยมันจะไปทำลายไฟล์ Windows หรือว่าไฟล์เอกสารของเราเนี่ยไม่สามารถเปิดได้เนาะเราอาจจะต้องทำใจในการลง Windows ใหม่แล้วยอมสูญเสียไฟล์เหล่านั้นไปนะครับผมอ่าต่อมาก็จะเป็นสเปคกับเวอร์ชัน Windows สวนทางกันเนาะสมมติอืมจะบอกว่าไงดีสมมติผม ผมมีคอมผมซื้อคอมมาแล้วประมาณสิบปีสิบปีซึ่งสเปคตอนนั้นน่ะแบบต่ำมากสเปคตอนนั้นก็ใหม่เนาะเป็นใหม่แต่ว่าพอมาอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันจะต่ำไปเลยนะผม Windows เนี่ยมันจะอัปเดตตลอดเวลาพอเรามาลง Windows ใหม่ปุ๊บพออัปเดตไป Windows เวอร์ชันอ่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยเวอร์ชันเวอร์ชัน Windows แต่ละเวอร์ชันเนี่ยพอมันเวอร์ชันมันอัปเดตปุ๊บประสิทธิภาพมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ว่าตัวฮาร์ดแวร์ของอุปกรณ์ของเราเนี่ยสิบปีเนี่ยซื้อมาพอเราใช้ไปนานๆปุ๊บประสิทธิภาพมันจะด้อยลงด้อยลงด้อยลง Windows เพิ่มขึ้นประสิทธิภาพฮาร์ดแวร์ด้อยลงซึ่งสวนทางกันเลยสวนทางกันเลยทำให้คอมของเราเนี่ยไม่สอดคล้องกับการใช้งาน Windows นั่นเองนะผมทำให้คอมเนี่ยมันอาจจะช้าบ้าง ไม่ช้าบ้างแหละช้าเลยแหละ ถ้าใครคอมเก่าหน่อยมาอัปเดตเป็น Windows ที่เวอร์ชันใหม่หน่อยอย่างเนี้ยตอนนี้เป็น Windows เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สอง คอม สิบ ปีมาอัปเดตเนี่ยช้าแน่นอนนะผมอาจจะต้องย้อนกลับไปใช้ Windows แปด หรือว่า Windows เจ็ด นั่นเองนะผมซึ่งผมก็ไม่แนะนำน้องว่าให้ใช้ Windows เจ็ด เพราะว่ามันเขาเรียกอะไร มันมันไม่ได้อัปเดตแล้วนะ Microsoft ไม่ได้อัปเดตทาง Windows Windows เจ็ด แล้วนะ Security มันก็จะต่ำนะผมก็แนะนำให้อัปเดตพวกอุปกรณ์หรือว่าซื้อคอมใหม่ไปเลยนะครับต่อมาฮาร์ดแวร์เสื่อมอายุการใช้งาน อย่างที่ผมบอกกับแบบเมื่อกี้เลย เวลาเราใช้งานคอมพิวเตอร์หรือว่าใช้งานอะไรต่างๆไปเนี่ยนานเนี่ยตัวอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยมันเสื่อมสภาพแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์เมนบอร์ดการ์ดจอ ซี พี ยู ตรงนั้นเนี่ยมันเสื่อมสภาพตามการอายุใช้งานแน่นอนฮาร์ดดิสก์เนี่ยถ้ามันพังขึ้นมาเนี่ยก็คือมันจะใช้งาน Windows ไม่ได้เลยนะแบบใช้งานแบบอืดค้างช้าไปเลยอ่ะหรือว่าอาจจะเข้า Windows ไม่ได้เลย ก็คือพังไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะสอดคล้องเหมือนเดิมครับฮาร์ดแวร์พังอุปกรณ์ตัวนึงอุปกรณ์ตัวใดอันหนึ่งอาจพังเช่นสมมติฮาร์ดดิสก์ไม่พัง เมนบอร์ดไม่พัง ซี พี ยู ไม่พังอย่างเงี้ยใช้งานไปนานๆไปเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าการ์ดจอเนี่ยกลับพังขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำมันก็ทำให้แบบการใช้งาน Windows หรือว่าเล่นเกมต่างๆมันช้าไปด้วยนะผมอันนี้ก็ต้องไปเช็คอีกทีว่าว่าอะไรมันพังกันแน่นะผมสำหรับฮาร์ดแวร์เนาะฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์ที่จับต้องได้นะคือเป็น ซี พี ยู เมนบอร์ดอะไรต่างๆคีย์บอร์ดเมาส์ประมาณนี้นะผมอ่าข้อต่อไปก็จะเป็น Windows พังเนาะ Windows พัง Windows พังเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างก็เป็นอืมก็จะเป็นพวกไวรัสนั่นแหละไวรัสหรือว่า เราปิดเครื่องไม่ถูกวิธีอัปเดตอยู่แล้วไปปิดเครื่องมันอย่างเงี้ยก็จะสอดคล้องกับข้อสุดท้ายนั่นก็คือ สมมติเปิดเครื่องอยู่เนี่ยเปิดเครื่องอยู่ปุ๊บแต่เราแบบรีบรีบจัดนะผมรีบจัดรีบไปในสักอย่างนึงอาจจะไปกดปุ่มปิดเครื่องเลยปุ๊บกดครั้งหนึ่งอันนี้ไม่ถูกวิธีละวิธีปิดเครื่องที่ถูกวิธีก็คือกดปิดเครื่องจากหน้า Windows ปกตินะผมกดปิดเครื่องตรงนี้เลยกด power แล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็ชัตดาวน์ไป ไม่ควรไปกดปุ่มที่มันอยู่หน้าจอเอ้ยไม่ควรไปกดปุ่มที่มันอยู่หน้า ซี พี ยู หรือว่าหน้าหน้าเครื่องมันนะผมบางคนอาจจะกดปุ่มแค่ครั้งเดียวหรือว่าบางคนอาจจะกดปุ่มเป็นกดปุ่มแช่ไปเลยให้มันดับไปอันนี้ปิดเครื่องไม่ถูกวิธีเนาะปิดเครื่องไม่ถูกวิธีควรปิดแบบกดตรงนี้แล้วก็ shutdown ไปเลยนะผม shutdown ไปเลยอันนี้ก็เป็นการปิดเครื่องที่ถูกวิธีเนาะเรามาดูปัญหาคอมช้าแล้วเนาะว่ามีอะไรบ้างเรามาดูแนวทางวิธีการแก้ไขกันว่าจะสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างนะผมวิธีแก้ไขก็จะเป็นลบไฟล์ขยะทุกอาทิตย์เนาะลบไฟล์ขยะทุกอาทิตย์อ่ะอันเนี้ยเราสามารถไปตั้งค่าให้มันลบไฟล์ขยะได้เนาะผมทำคลิปไปแล้วลองไปดูใน YouTube แล้วกันว่าวิธีลบไฟล์ขยะตั้งค่าเวลาลบไฟล์ขยะเนี่ยมียังไงบ้างนะผมอ่าต่อไปก็จะเป็นอัปเดต Windows นะผมอัปเดต Windows ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการอัปเดต Windows เนาะมันอาจจะสวนทางหน่อยกับที่ผมบอกนะว่า คอมเก่าแล้วมาอัปเดต Windows เนี่ยมันอาจจะ สวนทางกันนะแต่ว่าถ้าใครคอมใหม่หน่อยเนี่ยก็อัปเดต Windows บ่อยๆเนี่ยก็สามารถช่วยได้เนาะมันจะเพิ่ม ความเสถียรการใช้งาน Windows หรือว่าเพิ่ม Security หรือว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับ Windows มากยิ่งขึ้นนะผม อย่าทำอะไรที่เสี่ยงที่จะเกิดไวรัสนะผมอย่าทำอะไรที่เสี่ยงที่จะเกิดไวรัสก็คือก็คืออย่าเข้าเว็บไซต์ที่มีความเสี่ยงหรืออย่าเผลอไปกดเมลที่มันมีไวรัสที่มันแบบเราไม่คุ้นอะว่าเมลนี้มันเป็นเมลอะไรวะอย่าไปคลิกลิงก์มั่วนะหรือว่าอย่าไปลงโปรแกรมอย่าไปลงเกมเถื่อนที่มันเสี่ยงต่อการที่มีไวรัสอย่าไป activate Windows ที่มันแบบบอกบอกว่าฟรีอ่ะแบบบอกว่าฟรีอย่าไปทำสิ่งเหล่านั้นนะผมมันมันทำให้ไวรัสเนี่ยเข้าเครื่องของเรานะผมถ้าเราไม่มีแอนตี้ไวรัสอยู่ในเครื่องเนาะอ่าอันนี้ที่ผมบอกเนาะถ้าคอมเก่าเกินไปอย่าไปอัปเดต Windows นะผมก็คือถ้าใครคอมเก่าเนี่ยอาจจะใช้ Windows เจ็ด หรือ Windows แปด เนาะให้มันแบบหรืออาจจะใช้ Windows สิบ นั่นแหละแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่มันเก่าหน่อยพวก หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า แล้วผมก็ใช้งานได้เหมือนกันเนาะแต่แค่ไม่ได้อัปเดตให้มันใหม่ฟีเจอร์ไม่ได้เข้ามาให้มันใหม่มากนะครับถ้าใครคอมเก่าหน่อยก็อยากใช้ Windows ใหม่เนี่ยก็สามารถให้อัปเดตเป็นอัปเกรดอัปเกรดฮาร์ดดิสก์ถอดอุปกรณ์ออกมาฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าออกแล้วซื้อฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบ เอส เอส ดี มาใส่เนาะไม่จะเป็น SATA หรือว่าจะเป็น อ่า เอ็น วี เอ็ม ทู เนาะก็เอามาเสียบซื้ออุปกรณ์ตัวแปลงมาใส่ เอ็ม ทู ให้มันอ่าน เอ็ม ทู เป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SATA ผมได้เหมือนกันนะผมอันนี้ก็จะช่วยได้มากเลยเนาะสำหรับคอมคอมใครที่เก่าประมาณสิบปีหรือว่าสิบปีหลังเจ็ดปีหลังเนี่ยสามารถใช้วิธีในการอัปเกรดเป็น เอส เอส ดี ได้เหมือนกันผมอันนี้วิธีนี้ผมแนะนำนะผมแนะนำที่สุดเลยถ้าใครคอมเก่าเนาะใช้วิธีนี้ work สุดนะครับผมอ่าเพิ่มแรมเพิ่มแรมสมมติเอ่อคอมใช้นานๆไปก็เหมือนเดิมครับแบบ Windows มีเวอร์ชันใหม่มากขึ้นทำให้การใช้งานเนี่ยใช้ทรัพยากรมากยิ่งขึ้นการเพิ่มแรมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเพิ่มความเร็วให้กับการเปิดโปรแกรมอะไรต่างๆการรันโปรแกรมหลายๆโปรแกรมให้มันใช้งานได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะผมก็ลองไปเช็คแรมของตัวเองดูนะว่าใช้แรมแบบไหนอยู่แล้วลองถอดไปให้ ร้านดูว่ามีแรมแบบนี้อยู่ไหมแล้วก็ซื้อมาเพิ่มนะแล้วก็มาเสียบใส่แล้วก็ดูอย่าลืมดูช่องนะผมว่ามีสล็อตใส่ช่องแรมอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับผมอ่าข้อสุดท้ายก็ปิดเครื่องให้ถูกวิธีเนาะปิดเครื่องให้ถูกวิธีก็คืออย่างที่ผมบอกครับผมเวลาปิดเครื่องก็มากดปุ่ม shutdown ตรงนี้อย่าพยายามไปปิดเครื่องที่ปุ่มที่อ่าไม่ว่าจะเป็นเคสหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่มีปุ่มปิดเครื่องเนี่ยอย่าพยายามไปปิดปุ่มตรงนั้นเนาะถ้าจำเป็นต้องปิดปุ่มจริงๆเนี่ยปิดปุ่มเปิดเครื่องจริงเนี่ยก็ให้กดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้สักประมาณห้าวิรอให้เครื่องดับนะผมค่อยไปทำสิ่งที่เรารีบนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้เนาะแต่อย่าทำบ่อยนะผมอย่าทำบ่อยก็ใช้วิธีปิดเครื่องแบบหน้าจอไปนะผมอ่าเรามาพูดถึงสาเหตุปัญหาแล้วก็วิธีแก้ไขกันบ้างแล้วผมมีคลิปแนะนำเนาะว่าให้ไปทำตามเนี่ยทุกอย่างจะเคลียร์นะทุกอย่างจะเคลียร์ก็คืออ่าเป็นคลิปนี้เนาะเป็นคลิปนี้ พิมพ์ใน YouTube เลยครับผม พิมพ์คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อ่า เนี่ยเดี๋ยวมันจะเจอเนี่ยคลิปนี้ แก้ไขทุกอย่าง Windows สิบ เร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบในคลิปเดียวนะผมก็คนดูตอนนี้ก็ หนึ่งจุดสี่ แสนคนแล้วเนาะก็ไปดูคลิปนี้ผมมันช่วยได้เยอะนะผมช่วยได้เยอะทำให้คอมเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นเนาะอันนี้ใครใช้งานทำงานที่นี้ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ